สวัสดีครับ สวัสดี FC กกแต้สตูดิโอครับ สวัสดีพี่น้องป้องปายสุผู้สุคนครับพี่น้องครับ มาแล้วครับ วันนี้บักสมมาแล้วครับ บักสมฮิตาชิ 135 นะครับเนาะ นี่มาส่งแล้วครับ อ่ะ มาดูกันครับ วิธีการเอาลง ขับบ่เป็นครับพี่น้องครับ ขับบ่เป็น <laughs> มาฝึกเอา ขับเลาะนำเดิ่นนี่ละ มื้อแลง อ่ะ ไปเบิ่งครับพี่น้องครับ นี่ แบบแจ๋วเลย เป็นมาโชว์บังคับลงให้ครับ เพราะว่าเบิ่งสภาพแล้วเขาคือจะเอาลงบ่ได้หรอก โอ้ มันไถไปครับพี่น้องครับ แจ๋วเลยอะ โอ้โห โอ้โห ยกเลยครับ นี่ โอ้โห ขับบ่เป็น เอาลงมาเลยแท้ <laughs> ดีนะครับ คนมาส่งคนขับรถเป็นครับ แมคโครเป็นนะครับ แต่ต้องฝึกอีกครับ ต้องฝึกอีกเยอะ ให้ทีมงานฝึกอีกเยอะครับพี่น้องครับ นี่ เครื่องเงียบครับ 135 เงียบกริบ เครื่องความเร็วนะครับเนาะ เครื่องตัวใหม่ เก่าญี่ปุ่นนะครับ เก่าญี่ปุ่นครับ เก่าญี่ปุ่น รถนี่มันสอบถามกันมาว่าใส่ตักหิมะอยู่ประเทศญี่ปุ่นนะครับ มาแล้ว โอ้ แจ๋ว ซื้อมาใส่ครับ บ่ได้ซื้อมาซ่อมนะครับเนาะ แพงแน่กะช่างมันครับ ว่าจะใส่หลายปี โอ้ นิ่มนวลมาก จะเป็นตูดสั้นนะครับเนาะ ตูดมันสิเพียงล้อครับ หมุนซ้ายหมุนขวา ตูดก็สิบ่ล้นล้อออกไป เพราะว่าเขาใช้งานอยู่โกดังครับ นี่ครับ ตูดสิบ่พ้นออกจากล้อครับ จะตรงแท็กพอดีนะครับเนาะ นี่ เพราะว่าถ้าตูดล้นล้อมันก็สิยันไปตำโครงสร้างนะครับเนาะ
เนี่ยตัดระบบเลยนะไม่ไปนะ โยกแบบเนี้ย
เราต้องยังไงครับ
นะอันนี้ตัดถ้าโยกเงี้ยมันจะโยกขึ้นมันจะตัดระบบหมดเลยแบบเนี้ย
อ๋อ
เนี่ยถ้าเราไม่ได้ใช้ในกรณีไม่ได้ใช้เราก็ปรับอย่างนี้
เซฟไว้
ถ้าอย่างนี้ไม่ได้นะไปแล้วนะเนี่ย
ครับ ซ้ายขวา โอเคครับนี
ลองดู
่ ขับเป็นแต่ เงียบ
ก็พอเหมือนกันแหละ
คล้ายๆกันนะครับ นี่มาถือรถก็ได้ครับ นี่ คล้ายๆกัน
คล้ายกัน
ค่อย
แต่ก็ต้องระวังหน่อยแรกๆยังไม่
ๆนี่ไม่ชิน
ต้องเปิดใช่ไหมเนี่ย
ครับผม
เปิดลงเบรกกันเหรอ
ใช่ครับ
แล้วหัวอะไรหัวนี่เหรอ
พอดีช่างเขาจะมาดูพรุ่งนี้เป็นตัวคีบครับปากเป็ด
ไอ้ปากเนี้ยนะ
ครับปากคีบนี้แต่ที่เจ๊ส่งมาให้ดูอะ <coughs> มันยาวเกินครับคีบไม่ได้ ครั้งแรกในชีวิตนะครับ ขับแมคโครมันจะคือบอพี่น้องมา อะไรอย่างเงี้ยลงก่อนเนาะ นี่คือตัวเซฟ
ยกขึ้นยกขึ้นดึงขึ้นดึงขึ้น เออ
นี่ช่างเกินเนาะ โอ้แห้งอยู่ครับพี่น้องครับ
เหยียดตัวทั้งนี้ เหยียดเข้าเหยียดออกนี่นะ
เออ
เออ
ตัวท้าย เดี๋ยวลงเนาะ
ตอนนี้เสี่ยผู้กำลังทดสอบนะครับ ทดลองนะครับเสี่ยผู้จะขึ้นทดลองฝีมือนะครับเนี่ยตอนนี้นะครับ ย่างไปทักปากม่วงหุ่นมึง ไปหาส้นขีดินนั่นน่ะ ดันไปพร้อมกันนะ
ครับ ว่า
ตอนนี้เสี่ยผู้กำลังเดินหน้าไปแล้วนะครับ จะไป โค่นต้นมะม่วงแล้วนะครับ <laughs> หันไปทางคุณเลยคุณหันเข้าไปทางคุณ ไปทางกองขีดิน
อะไรวะ
หมุนตัวนั้น
ฮะ
หมุนแม่หมุนมือไปเลยหมุนเอวไปเลย หันมานี่หันแม่โค้ไปพุ่น แม่น้อยหมุนตัวนี้แม่หมุนคอนโทรลเลย นั่นละหมุนคอนโทรลไป ดึงข้างเดียวดึงข้างนึงให้มันหมุนไป
โอ้หอนครับ เป็นไงวะ หาแอร์ก่อนมาเลยพี่น้อง <laughs> คือมันมีแอร์วะ เปิดแอร์ยังไงล่ะครับเนี่ย ตายเลยนะนี่เปิดแอร์ก็เป็นพี่น้องเอ้ย ใจขาดตายเลยโอ้สุดยอดครับเอาหาแอร์กันพี่น้อง พอแล้วครับนี่แอร์ ชัวร์เลยเย็นเจี๊ยบเลยวันนี้ น้ำมันคือปติดวะ ติดตัวเดียวอยู่ข้างหน้าเลยพี่น้อง นี่ครับ น้ำมันก็จะเบิด นี่ เย็นเจี๊ยบ สีพักแขนนะครับเนาะ อย่านะมาอย่างครับพี่น้องครับ เดี๋ยวเราเบิ้ง ลองครับพี่น้องครับนี่ <laughs> ตักเข้ามาฟืบนะครับอย่างนี้ลงไป ฝั่งนี้ยก โอ้ ม้วนอะบาดนี้เนี่ยเล่นไหม ค่อยๆครับ นี่ สุดยอด สุดยอดครับพี่น้องครับ ไม่ใช่เรื่องยากนะครับเนาะ อุตมี่ครับแม่รถเจ้าของตัว คุด ใส่กับคุดตัวบัดนี้ <laughs> รถเจ้าของครับแม่นเด่นเลยครับเบิ้มือครับมันเดี๋ยวหา ไอ้เจลอนไปซื้อน้ำมันมาเติมกันเอ้ามาเติมยังหรอบ้านเนี่ย น่าจะเป็น ดีเซลนะครับเนาะน่าจะเป็นดีเซล โอ้เย็นเจี๊ยบดี แหมมาทาน มัดมืออะไรครับมันนี่ โอ้ยสุดยอดแจ๋ว <laughs> ฮะ นะครับเนาะนี่ครับโอ้ฮิตาชิ นี่ก้อนใหม่นะครับเนาะ ไอ้นี้ เดือนละประมาณ 30,000 กว่าบาทเลยครับ
ไปพุ่น เปิดฟ้าวะ
ฮะ หักลงมาเอานี่ครับ ฮิตาชิเอามาขีบ เดี๋ยวจะมาให้สร้างเพิ่นมาเฮ็ดปากขีบ ปากเป็ดปากขีบนะครับเนาะบ่ได้ใส่มือหยุมนะครับใส่ปากขีบ เวลาขึ้นของมันจังจะขึ้นง่ายมันจังบ่ฟู แล้วก็สามารถเลี้ยงได้ง่ายนะครับเนาะ ก็ดังกับสีเดียวแล้วครับ กำลังแอมครับมื้อนี้น่าจะแล้วแล้วก็ห้อง พักบ่ทันได้แล้ว สิขึ้น เฮือนใหม่ขึ้นก็ดังใหม่กับวันที่10ครับผมวันที่10วันที่10ขึ้นเอาเลยก็ใช่สิครับเพราะว่ามันทันได้แล้วนะครับเนาะมันสิเข้า พรรษาก่อน ก็ได้ขึ้นเอาเลยก็ใช่ก่อนเวลาออกพรรษาเพิ่นละเฮ็ดบุญใหญ่เฮ็ดบุญเลี้ยง นี่ขึ้นบอกเจ้าที่เจ้าทางเพิ่นซะก่อนเพื่อความเป็นสิริมงคลนะครับเนาะอีสานบ้านเฮา นี่ เปิดของแถวครับท่านแล้วอยู่สีเขียว รั้วกับสีเขียว หลังคากับสีเขียวสีเขียวเบิดครับสีเขียวเหนียวซับเพิ่นว่า สำหรับคลิปนี้นะครับ เอามาให้เบิ่งนะครับเนาะว่านี่ก้อนใหม่ มันจำเป็นต้องซื้อนะครับพี่น้องครับเพราะว่า ซื้อมาใช้งานมาหาเงิน ส่งงวดมัน นี่ บ่ซื้อก็บ่ได้บ่ลงทุนก็บ่ได้ ทุกอย่างต้องมีการลงทุนนะครับเนาะ ก็เฮ็ดคือเก่ามันก็ซ้ำเก่าครับมันก็บ่ มากบ่หลายขึ้นมาคือ เราก็ต้องลงทุนเช่าที่เปิดร้าน เพื่อที่จะรองรับลูกค้าแล้วนั่งตาสร้างอีกเลยครับตาสร้างอีก300,000โอ้ คัก คันว่าเฮ็ดก็บ่แล้วพี่น้อง นะครับ นี่ก็เบิดเป็นล้าน กับห้อง พัก เช่าที่เดือนละ30,000ครับ10 ปี ก็ถือว่า เงียบลมเย็นดีอยู่ ประมาณนี้ สำหรับคลิปนี้ครับ อำลาพาจากพี่น้องไปก่อนนะครับเนาะฝากติดตามนะครับเนาะลงคลิปเบิ่งเรื่อยๆแล้วครับเด้อ ฝากกดไลค์กดแชร์กดเป็นกำลังใจให้นะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ จวด